พวกนี้พี่น้องเอ้ย ความลำบาก ความทุลักทุเล ฝนก็ตกสะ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 อยู่ตอนนี้ อันนี้คือแบกไม้ แบกฟืน สิมาเตรียมไว้เผาแม่ยายกบนี่แหละค่ะ
ยายเอ้ยไปซุ่มไปเย็นแท้เนาะ
แม่
ต้องหน้า
นี่ก็ฝนรินแสะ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 อยู่พี่น้องเอ้ย สวัสดี สบายดีพี่น้องอีกรอบเด้อจ้า
ไกลมาก
10 โมงแล้วนางสียังบ่ทันได้สิแตกข้าวเช้าอยู่ <laughs> อาสิพากันขึ้นว่าฝนตกอีกแล้วนี่ ไปจอดรถใส่หม่องจอดรถ
กินนะคะ ปะเทื่อกูบ่ได้กินข้าวแลงเด้อ
จ้า
ปะเทื่อ
จอดรถอยู่ไว้อยู่ถนนทาง หนทางไปทางไปบ้านนาพวก พุ่นพี่น้องแบกลัดทุ่งนาเข้ามา
เพราะเขาสิแบกลงแต่พิมพ์แพงไกล
เพราะว่ามันเปียกมันเปื้อนซะเหลือเกิน
แล้วอยากอยู่นำน้องชายแล้วนั่นน่ะ หม่องน้องชาย
เพราะว่าหม่องเผาน่ะก็อยู่กลางนาเลย พี่เห็นหม่องนี้เลยนะ หม่องตอกแกแด
บ่ มันบ่ได้เป็นโพน มันเป็นลานเก่า
หม่องลักแกแดสองอันนั่นแหละนะ กกม่วงเก่าบ่
แม่น กกม่วงเก่า เมื่อก่อนนั้นมันเป็นต้นกกม่วงจุ่มกันหลายต้น
จ้า
มันตายไปแล้ว
นางเจี๊ยบได้หาหม่องแล้วบ่
กูมันบ่ยากดอกกูนะ
<laughs> บ่ให้ยากไผบ่ เออ ดีขนาดนั้นแหละ
ใกล้สิตายกูก็สิคลานไปเองกูโลด
บ่ให้ยากพี่ยากน้องมันก็ไคแหละ
เห็นบ่ลูกชายกูก็บอกอยู่ อยากตายก็คลานไปเอง
งั้นขึ้นไปหากินข้าวกับพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันคลานได้เนาะเฮ้ย
ไปหาหมอ
บ่
เขาพากันกินข้าว
แม่นบ่
เขาพากันกินข้าวเลย
คือกินตากฝนนั่นน่ะบ่
เนี่ยคือเขาจะเอาไปยังนั่นน่ะไปวัน ให้เขากินบ่ เขาคือบ่กินซะก่อน
คือบ่กินอยู่เฮือนสาคือฝนแยะๆอยู่ โอ้ย
น้องบอยไปแล้ว
บ่มันพร้าวเด้
เห็นว่าแล้วก็เหยาะไป <laughs> นำพระเวน
เอาไปรถไปรถ เขาฟ้าว
แน่ แดดแจ่มออกมาอีกแล้วนี่นะ
เด้
โอ้ โอ้ มันจังแซ่บเนาะ
จัวบอยได้อ จัวบอย
ทั้งหมด 10 เกาะ 10 โค 14 ที่บวชนะ
เหลืออีกสองคน เหลือหลานมาแต่บ้านดอนคา
ป้าเฮากะขึ้นไปหากินข้าว
นะ บ่ทันเห็นจักเทื่อเลย
เออ
มันยังน้อย
อันรุ่นเดียวกันบ่กับอัน
บักบอยนะ
บ่เจ้านะ ไอ้เปิด
เออ กะเสี่ยวกัน
เออ
ใส่เงินทงเดียวกันแต่กี้ ข้าวแต่กี้ แต่ข้าวจะเพิ่นลงไปยาม แต่ข้าวเพิ่นยังกันแห้งกี้อยู่ โอ้ย หมู่อยู่นำ
แต่บ่ได้ฮู้จักใดแบบว่ามีผู้นี้อีกนะ
หมอไพวันนี่
เออ บ่ได้ฮู้จัก จักแต่อันผู้ละ
ใกล้ๆ อันนี้ยังบ่ฮู้จัก
อันนี้ก็ทิศก็อีกบัวไข่
เออ
อันนี้นะน้องไอ้บัวเลย
ไปว่า
ป้าขึ้นหากินข้าว
แล้วก็ความอยากฮู้
บ่ ไอ้เอ้ยน้องมึงละจักคน
แปดคน
แปดคน
ค่ะ
มีชื่อใดๆ เรียบเรียงเสียงประสานมาดู
เอาตั้งแต่
ชื่อนาม
โอ้ย แม่กูตั้งชื่อให้ม่วนคืออย่างนี้ เพราะคล้องจองกันนะคะ ชื่อน่ะ ชื่อ
ขึ้นต้นด้วย คันผู้หญิงก็ต้นนางก็ได้เด้อ
นางถาวร แล้วก็นางเพชรสมร ท้าวพงละคร ท้าวสอนวิไส นางบัวไข่ ท้าวไพวัน นางสุขสวรรค์ ท้าววงพระจันทร์ คนสุดท้าย
ปาติโต
เออ
วงอีเกิ้งนั่นเอง
เออ ชื่อพัดบ่เทื่อโอ้ย
ส่วนอันนี้น่ะเสี่ยวน้องชายเพิ่น ก็เป็นญาตินางสีค่ะ ญาติทั้งพ่อค่ะ เพิ่นมีศักดิ์เป็นน้องค่ะ แต่ว่านางสีก็เป็นน้องเพิ่นในนามอายุน้อยกว่า <laughs> ลูกของอาบ้านนาจารย์พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นไปหากินข้าว
ไป
กินข้าวแล้วจ้ะไอ้เปิด
กินแล้ว
เพิ่นเช้าแล้วเด้อ ไป
ไปหาไม้เลียนลำกัน เฮาก็ขึ้นไปหากินข้าวซะก่อน นางสีบ่ทันได้กินข้าวเช้า
เข้าวัดแล้วฉันก็
จ้า เข้าวัด 7 วันนะคะ
7 วัน เดี๋ยวสิพาอัน เจซีสิพา
แม่น เพิ่น
เจซีสิพาอันน้องไปเล่นวัด
เพิ่นบวชกันจนมื้อฮอดมื้ออันทำบุญแจกข้าวแล้วพุ้นแหละพี่น้อง ประมาณวันที่ 16 วันที่ 16 เด้อค่ะ เล่าบุญแจกข้าวยายกบต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดอยาก
อนุโม อิหยังเขาเอิ้นว่าเล่าบุญบ่ แผ่เอ้ย
แผ่บุญ
แผ่บุญกะนบมือแน่ แผ่
แผ่บุญเด้อค่ะพี่น้อง
แจกข้าวยายโอบ
แจกข้าวยายโอบ
วันที่
เป็นวันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 เป็น
ก็อีก
มื้อตั้งกอง
6 มื้อนะ
ฮะ
ก็อีก 6 มื้อนะ
อีก 6 มื้อ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 10
แม่น
จ้ะ
ตั้งกองบุญมื้อวันที่ 15 คือว่าใด คือว่าเริ่มเตรียม 15 ตั้งกองบุญ
16 ก็แม่นเฮ็ดเลย
ตื่นเช้ามา
เพราะว่า
17 ก็ใส่บาตรแล้วจบ
แล้วจบ ในตอนเช้า
อยู่ที่ 16
อยู่เพิ่นแจกก่อนนะพวก
ผู้แจกก่อน 12
ก่อนอีกแล้ว เพราะเขาลงก่อนอยู่แล้ว
มานี่กันในบ้านเอื้อยก็จักสิแจกมื้อใด
นั่นแหละ เพิ่นจะว่าบ่ให้อันใกล้กัน เพราะว่ามันตัวนี้ 12 14 ผัดอัน 14 ผัดไอ้ห่อข้าวประดับดิน
วันที่ 14 ผัดห่อข้าวประดับดิน
15 ก็ว่างก็ไปเฮ็ดอันนี้ของเฮา มาเฮ็ดอัน เตรียมของเฮา 16 ก็แม่น อันเด้ เพิ่นหาให้แล้วเรียบร้อย อ้ายเพิ่นนั้น
ผู้เอื้อยในบ้านอีกก็จักสิแจกมื้อใด อยากสิแจกไวอยู่นี่นะ เกิดนี่ ไป ไป ว่าแล้วก็ไปหากินข้าว
อ้ายเพิ่นก็ว่าอยากให้มันเย็นแน่
ก็แม่น
อยากให้น้องเพิ่นไปฮ้อนๆ ว่าอยากให้น้องเพิ่นเย็นเด็ดแน่
พี่น้องคะ นางโกนหัวละคือกว่าเนาะ เป็นหน้านางเต็มๆ มันเด้ บ่หัวล้านปานใด เพราะว่ามันโลนเบิด <laughs> เนาะ อย่าคือแม่ หลวงแม่นี่ ย่าแม่นี่เด้
ไปเลยกู
ไปกินข้าวพี่น้อง
ถ้าใส่สีขาวยังก็คือนะ
<laughs> ค่ะ คือสิเคี้ยวหมากแยะๆ <laughs> คือเห็นในสวรรค์มื้อนั้น <laughs> เออ อันนี้ได้แต่ตอนนี้แหละค่ะ บัดได้ห่มผ้าแล้วก็สำรวมนะคะ เออ ไปกินข้าวกันก่อนพี่น้อง ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ ย่างขึ้นนี่ย่างแบบสำรวม เอามือ เออ มือ คอยเฮ็ดขึ้นย่างจงกรมนี่ เออ ยุบหนอพองหนอ นั่งหนอ ยืนหนอ นั่งหนอ ลงหนอ ถึกหนอ
ยุบหนอพุงหนอ เออ
คืออยู่
บ่ถนัด
น้องเอ้ย ความมันเปื้อนเบิ่งแหน่ผู้ ได้เอาแป้น เอาแป้นมาก้ายเลยพี่ เอาแป้นก้ายเลยได
เอาแป้นก้ายเลยไป
โอ้ย มันก็ย่างตามสะพานนี่เหรอวะ มันเปื้อนแฮงพี่น้องเอ้ย โพดโพ ฝนพัดแฮงก็ตกมาตื่มจังซั่น งานให้บรรยากาศแขกคน ขอข้าวกินแน่ บ่ทันได้กินข้าวเช้า ขอข้าวกินแน่ มีหยังกิน ตำบักหุ่งแซ่บๆ ครกหนึ่ง ตำบักหุ่งแซ่บๆ แล้วหญิง กินหม่องใดล่ะ เขามากินนะ เอามากินนะ สิเอาหยังตีนก็ปล่อยเนาะนี่แหละ ข้างหนึ่งหางไถ ข้างหนึ่งงวงคู่ไปจังซี่แหละ สวย ก็แม่น หัวโล้นน่ะงาม เอาสูมันคือหมา
ตอนนั้นมันบ่มีเนาะ มันยังเป็นเนาะตอนนั้น ตอนนี้ ถามแม่ต้มแต่เฮิงปานใด ไข่นี่ต้มแต่เฮิงปานใด ได้นะบ่ แต่เฮิงได้บ่ เอาไปไหน
เออ บ่ขายแล้ว เอามาต้มแต่เฮิงแล้ว บักอันนั้นแล้ว บักหำเจ้าแล้วมาต้ม
อยากเว้าใส่ลาวก็เว้าใส่ลาว ลูกว่าเราหันหลังใส่สงอกอยู่
เว้าอิหยังกันบ่สู้
เขาบอกให้เหมาน้ำมาแจกชาวบ้าน หูหนวกอีหลีแห้ง โอวัลติน คันแนวกูกินได้มันเบิด
เบิดแต่มาพูดเนาะ
มาเฮ็ดใหม่ โอ้โห หิวแล้วนี่ ข้าวเช้าไปทันได้สิ มาเลยพี่น้อง มากินข้าว เอาหมากนาวนะ มันต้องยาก มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว
มาเด้อ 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 มาเด้อ
ผู้บ่าวข่อยมาคือบ่มากินข้าวล่ะ
ผู้บ่าวก็อายแท้ ผู้บ่าวก็อายเด้อ
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าว ข้าวก่อนค่ะ ฝนก็แซะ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 อยู่
กินข้าวก่อนนะคะ ย่านบ่ได้กินข้าวแลง
เพราะฉะนั้นต้องอันนั้นไว้นะคะ
เพราะฉะนั้นต้องตุนท้องไว้ก่อนเด้อ แล้วเทื่อบ่ได้กิน
ปิ้งหมูต้มตำหมักหุ่ง
เทื่อเพิ่นบ่ให้ซิกอะไรเด้อ อยู่ ย่านเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วนะตัว ตัวน้อยเพิ่นหา
เผ็ด เผ็ดพี่น้อง ของกินได้หมดแซ่บ
มีอยู่นี่ มีอยู่ มีอยู่
เส้นไว้ เอาว่า
มันก็บอกมากูมันแบบ
นะ เอา
แต่มันสั่ง
ไหนล่ะ สั่งมานะ
มา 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 มานะคะ มาแบบไปอยู่รถซะเขาเลยนะ
ชาวบ้าน ชาวบ้านบ้านพวกนะ ไปไหน แจ้งเด้อ เอาชีวิตมาลงในทางนั้น ไปบ่ได้ เออ ประกาศ ซอยดีกว่า โอ้ย บ้านไผบ้านมันเนาะ ออกซอยอยู่ 20 บาท
เที่ยวดูอยู่ออกซอย 20 บาทเนาะ เออ
โอ้ย
นี่มันน้ำตา
เที่ยวกันได้เว้น คันไถนาเขาเดี๋ยวไปออกไปบ้านคันไถนาเขาแล้ว
คันไถนาเขาก็หมดเบิด
<laughs>
เฮ้ย ขอขอ
ไปทางคณะเธอหนึ่งก็เลยต้อง เออ ไอ้เรื่องมันจะต้อง
เมื่อกี้นี่ผัวเจ้าว่าเจ้าน่ะมีสวัสดิ์ ยาย
โอ้ย ไปเนี่ย ว่ากันไป
เอากลับมาผู้เดียวก่อนแล้วก็สิมากับไผ
ว่าผู้เดียวดิ
ว้าว แล้วก็บุญจะบ่ฮอบแก้มซะ โหดโถ กินแล้วบ่ครับ
กินแล้ว
ว่ามาอีก ให้เสีย
ได้จับนะ
ฮะ
หัวมึง
ว้าย หัวมึงเหรอ เขาแล่นมันยึดกันมึง
บ่เค็มบ่ อ๋อ จ้ำนี่จนท่วมกับข้าว น้ำปลาเด้อ
มันแซ่บ มันแซ่บ มันเค็มเนาะ
มันบ่แม่นน้ำปลาเค็มหรอก จ้ำจนท่วมคำข้าว แม่กันไม่ไม่ที่พะโล้บ่
เค็มเดี๋ยวเราจะเค็มบ่ เจียวนี่นะ
เฮ้ย ไป ขอย่างหมูอีกนะเฮ้ย โคมหนึ่ง แซ่บ กินเพื่อข้าวเช้าเลยเฮ้ย กินเพื่อเพลเลย
นึ่งแพงกินเพื่อมื้อแลง
มันกินเพื่อมื้อแลง
มื้อแลงยังบ่ได้กิน ต้องกินหลายๆ ได้เจ๊เจี๊ยบ มันไปตุ๋นไว้
กินให้มันเพื่อมื้อแลง
หลง
กินไปหลายๆ
เจ๊
ยัดเข้า ยัดเข้าไว้แถวโป่งแก้มนั่นคือลิง
ว่าเจ๊เจี๊ยบบ่แม่นแล้ว มันก็สิเป็นไอ้สอนแล้ว
เว้าได้อยู่ตอนนี้ น้อยสิบ่ได้อันนี้
กินข้าวบ่ได้กูก็บ่กินข้าว
ป๊าด หมูมันสองจานเลยนะคะ
กินข้าวบ่ได้กูก็ ฮะ
พี่น้องคะ เกิด
บ่ได้กินข้าวกูก็กินมาม่าแทน
กันนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ ติดตามคลิปหน้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ๊ย เปลี่ยนใหม่นะคะ สวัสดีครับ